สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศวิตา โตประสิทธิ์ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าหกศูนย์ เลขที่ 59 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการหากระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ด้วยวิธี เค วี แอล และ เค ซี แอล นะคะ ซึ่งนี่จะเป็นวงจรที่เราได้มานะคะ โจทย์กำหนดมาให้จะมีทั้งหมด สาม ลูปด้วยกัน จะมีลูปที่ หนึ่ง ลูปที่ สอง แล้วก็ลูปที่ สาม ค่ะ ซึ่งโจทย์กำหนดให้จะมีแรงดันที่แหล่งจ่าย สิบ โวลต์ค่ะ มีโหนดทั้งหมด สี่ โหนด A B E และ F ค่ะ และก็จะมีตัวต้านทานทั้งหมด แปด ตัว คือ สองพัน โอห์ม สามพัน โอห์ม สี่พัน โอห์ม แปดพัน โอห์ม อย่างละ หนึ่ง ตัว แล้วก็ หนึ่งพัน โอห์ม ห้าพัน โอห์ม อย่างละ สอง ตัวค่ะ ซึ่งจากรูปวงจรที่เราได้เห็นนะคะ เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่า ต้องใช้กฎของ Kirchhoff Voltage Law นะคะ หรือ เค วี แอล นะคะ ในการหา แล้วเราจะแบ่งเป็น สาม ลูปอย่างที่บอกไปในตอนแรกค่ะ เราจะมาดูกันที่ลูปที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น A F B A ซึ่งเราจะแบ่ง อาร์ หนึ่ง ด้วยสีชมพู อาร์ สอง ด้วยสีเหลือง และ อาร์ สาม ด้วยสีฟ้าค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟของเราค่ะ และกระแสทิศทางของกระแสจะไปทางซ้ายค่ะ เราจะรู้ได้เลยว่าจะต้องไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และกลับมาที่แหล่งจ่ายตรงนี้ค่ะ ซึ่งจากที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เราจะรู้ด้วยค่ะว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ของเราอยู่ตรงไหน ตามรูปที่ได้ไฮไลท์ไปตามสีเลยนะคะ ซึ่งสมการของเรานะคะจะเป็น E เท่ากับ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง บวก ไอ สอง คูณกับ อาร์ สอง บวก ไอ สาม คูณกับ อาร์ สาม เมื่อเราแทนค่า E เข้าไปนะคะ E ก็คือแหล่งจ่ายไฟของเราก็คือ สิบ โวลต์ค่ะ ต่อมานะคะ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง ก็คือตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ ไอ สอง คูณกับ อาร์ สอง นะคะ ในจุดที่ สอง จะเป็นโหนด A ค่ะ ซึ่งโหนด A ที่ทิศทางกระแสต่อไปคือกำหนดไว้แล้วค่ะ ว่าเป็นทิศทาง ไอ หนึ่ง ลบกับ ไอ สอง นะคะ เราก็จะได้เอาค่ามาใส่ในใส่เป็นค่าของ ไอ สอง ค่ะ ต่อไปนะคะตรง ไอ สาม ไอ สาม นะคะก็จะเหมือนกันค่ะ ทิศทางของกระแสเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าจะเป็น ไอ หนึ่ง ลบกับ ไอ สอง บวก ไอ สาม นะคะ เราก็มาแทนค่าลงในนี้ หลังจากนั้นเมื่อเราได้สมการมาสมบูรณ์แล้ว เราก็การนำค่าของตัวต้านทานเข้ามาใส่ค่ะ เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นี่คือตัวต้านทานนะคะ เราก็จะเอามาใส่ในสมการเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็น สิบ เท่ากับ สอง เค คูณ ไอ หนึ่ง บวก ห้า เค คูณ ไอ หนึ่ง ลบ ห้า เค คูณ ไอ สอง บวก ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม เมื่อเราแทนค่าครบแล้วนะคะ เราก็จะรวมพจน์ที่เหมือนกันเข้าด้วยกันค่ะ ก็คือ สอง บวก ห้า แล้วก็บวก หนึ่ง ค่ะ ก็จะได้ แปด ไอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะเป็นลบ ห้า เค ไอ สอง นะคะ บวกกับลบ ไอ สอง นะคะ ก็จะได้เป็นลบ หก ไอ สอง ค่ะ แล้วเราก็จะเหลือบวก ไอ สาม นะคะ แล้วก็เอามาใส่เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้หน้าตาสมการเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสมการของลูปที่หนึ่งค่ะ ต่อไปคือลูปที่สองนะคะ ลูปที่สองก็จะมี A ไป E ไป F แล้วก็กลับมาที่ A ค่ะ ซึ่งจากที่เราเห็นทั้งหมดมีสี่ตัวอักษร แต่ว่าตัวอักษรที่อยู่ในลูปในลูปทั้งหมดนี้มีสาม ซึ่งอธิบายได้ง่ายๆก็คือเราดูที่โหนดค่ะ โหนดในรูปวงจรนี้มีทั้งหมดสามโหนด ซึ่งตรง G มันไม่ได้เป็นจุดสีดำ สีดำที่บอกว่า G เป็นโหนดเหมือนกัน เท่ากับว่าการเดินทางของกระแสจากจุด A ไม่ได้หยุดที่จุด G ค่ะ แต่ว่าเดินจากเดินทางจากจุด A แล้วไปต่อที่จุด E ได้เลย ดังนั้นเราจึงจะต้องนำค่าของตัวต้านทานในเส้นทางกระแสนี้มารวมกันก็คือ เราจึงจะต้องนำค่าตัวต้านทานในเส้นทางกระแสนี้มารวมกันก็คือ หนึ่งพัน โอห์มกับ สามพัน โอห์มมารวมกัน เท่ากับว่าใน อาร์ หนึ่ง จากจุด A ไปจุด E จะมีค่าตัวต้านทานเท่ากับ สี่พัน โอห์มนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะเขียนสมการได้ตามนี้ค่ะ E เท่ากับ ไอ สอง คูณ อาร์ หนึ่ง บวก ไอ สาม คูณ อาร์ สอง ลบกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง คูณ อาร์ สาม ค่ะ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง ก็จะมาจากตรงนี้เลย กระแสที่วิ่งออกจากโหนด A แต่ได้สังเกตเห็นไหมว่าจะมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ เครื่องหมายลบเกิดจากกระแส ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง เนี่ย เดินทางสวนกันกับกระแสที่ออกมาจากแหล่งจ่ายไฟค่ะ ซึ่งลูปที่สองจะเริ่มจากจุด A ไปยังจุด E มาที่จุด F และกลับมาที่จุด A ซึ่งจะสังเกตเห็นได้เลยว่าตรงนี้นะคะ มันเดินทางสวนกันกับกระแส จึงทำให้ค่าติดลบเมื่อเราได้สมการแล้ว เราก็ทำการแทนค่าเหมือนกับข้อที่แล้วเลยค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ เท่ากับ สี่ เค ไอ สอง บวกกับ แปด เค ไอ สาม ลบ ห้า เค ไอ หนึ่ง บวก ห้า เค ไอ สอง ที่เครื่องหมายสลับกันก็คือการคูณลบเข้าไปที่ ไอ หนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบ ไอ สอง ก็จะกลายเป็นบวก และค่า e ตรงนี้ไม่เท่ากับด้านบนค่ะ เพราะว่าเรามีแหล่งจ่ายไฟแค่หนึ่งตัว และแหล่งจ่ายไฟไม่ได้อยู่ในลูปนี้ จึงทำให้ค่า e เป็นศูนย์นั่นเอง เราก็จะได้สมการของลูปที่สองหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นั่นก็คือลบ ห้า ไอ หนึ่ง บวก เก้า ไอ สอง บวก แปด ไอ สาม ค่าที่ติดลบเป็นเพราะกระแสส่วนส่วนทางกับกระแสจากแหล่งจ่ายต่อมานะคะ สมการสุดท้ายก็คือลูปที่สาม เดินทางจากจุด E ไปจุด B แล้วก็ไปที่จุด F ค่ะ แล้วก็กลับมาที่จุด E อันนี้มีหลักการเดียวกันกับลูปที่สองเลย จะเห็นว่าสองอันเหมือนกันเลย เป็นเพราะว่ากระแสเนี่ยเริ่มเดินทางจากโหนด E ไปที่โหนด B โดยไม่ได้หยุดที่โหนด H ค่ะ เพราะว่า H ไม่ใช่โหนดนั่นเอง และต่อจากจุด B นะคะ จะเดินทางมาที่จุด F แล้วก็กลับไปที่จุด E แล้วก็จะเขียนสมการได้เป็น E เท่ากับ ไอ สอง ลบ ไอ สาม คูณ อาร์ หนึ่ง ลบ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม คูณกับ อาร์ สอง ลบ ไอ สาม คูณกับ อาร์ สาม เราก็จะเขียนสมการได้เป็น E เท่ากับ ไอ สอง ลบ ไอ สาม คูณ อาร์ หนึ่ง ไอ สอง ลบ ไอ สาม คือกระแสที่เดินทางมาจากโหนด E ต่อไปคือ ลบ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม คูณ อาร์ สอง นะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลย เพราะว่ากระแสจากแหล่งจ่ายเดินจาก E มา H มา B และ F แล้วกลับไปที่ E ซึ่งมันจะทวนสวนทางกับกระแสจากโหนด F ที่มันเขียนไว้ว่า ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม มันสวนทางกัน และต่อมาก็เป็นลบ ไอ สาม คูณ อาร์ สาม เหมือนกันกับกระแสจากโหนด F เลยเพราะว่าโหนด E จะมีกระแส ไอ สาม เดินทางสวนกันกับกระแสจากแหล่งจ่ายไฟเหมือนกัน จึงทำให้ติดลบ เมื่อได้สมการแล้วก็ทำการแทนค่าเหมือนเดิมเลย E เท่ากับ ศูนย์ เหมือนกันกับสมการลูปที่สองนะคะ ซึ่งเราจะได้เป็น เก้า เค ไอ หนึ่ง ลบ เก้า เค ไอ สาม นะคะ เก้า เค มาจาก อาร์ หนึ่ง มีทั้งหมด สอง ตัวต้านทานก็คือ สี่พัน กับ ห้าพัน จึงได้เป็น อาร์ หนึ่ง ทั้งหมด เก้า เค โอ เก้าพัน โอห์ม ต่อไปเป็นลบ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ลบ ไอ สาม แล้วก็จะลบ แปด เค คูณ ไอ สาม แล้วก็ทำการรวมพจน์ที่เหมือนกันเลยค่ะ เราก็ได้สมการสุดท้ายเป็น ศูนย์ เท่ากับลบ ไอ หนึ่ง บวก สิบ ไอ สอง ลบ สิบแปด ไอ สาม ค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เมื่อเราได้ค่าสัมประสิทธิ์ทั้งหมดแล้ว เราจะมาเขียนสมการในรูปแบบของแมทริกซ์ค่ะ เราจะทำการคูณตัวเลขตามตัวอักษรนี้เลยนะคะ เราจะทำการคูณแมทริกซ์ตรงนี้เพื่อหาค่า det เมื่อเราซึ่งเราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่คือค่า det ของเรา ก็คือ แปด คูณ เก้า คูณลบสิบแปด ก็จะได้เป็นลบหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ต่อไปลบหกคูณ แปด คูณลบหนึ่ง ก็จะได้เป็นบวกสี่สิบแปด ต่อไป หนึ่ง คูณลบห้า คูณสิบ ก็จะได้ลบห้าสิบนะคะ ซึ่งเราจะเอาลูกศรชี้บนกับชี้ล่างของเราทั้งสองวงเล็บขึ้นมาลบกันค่ะ วงเล็บที่ชี้ขึ้นก็จะเป็นลบหนึ่งคูณเก้าคูณหนึ่งก็จะได้ลบเก้า ต่อไปเป็นสิบคูณแปดคูณแปดก็จะได้หกร้อยสี่สิบค่ะ และสุดท้ายลบสิบแปดคูณลบห้าคูณลบหกก็จะได้เป็นลบห้าร้อยสี่สิบค่ะ แล้วเราก็จะทำการคูณลบเข้าไปในวงเล็บที่สองเพื่อเราจะได้สมการตามนี้แล้วเราก็จะได้รวมพจน์ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ค่า det ออกมาเป็นลบหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าค่ะ นี่ก็คือค่า det ที่เราจะเอาไปใช้หา ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม นะคะ ต่อมาดูขั้นตอนขั้นสุดท้ายกันเลยค่ะ ก็คือการแก้สมการหา ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ด้วยแมทริกซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะหา ไอ หนึ่ง ก่อนเลย ซึ่งวิธีการก็คือเราจะใช้แมทริกซ์เดียวกับที่เราหาค่า det นะคะ เอาลงมาแต่เมื่อเราต้องการหา ไอ หนึ่ง เราจะทำแมทริกซ์ของค่า e เข้ามาแทนในที่ในคอลัมน์ที่หนึ่งค่ะ ในคอลัมน์ที่หนึ่งซึ่งเราสังเกตดูเนี่ยจะมีตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เราก็จะต้องใส่แทนเข้าไปทั้งสองที่ทั้งสองคอลัมน์ และทำการคูณเหมือนเดิมเลยค่ะ ตามลูกศรก็จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บวกกับศูนย์ แล้วก็บวกกับศูนย์อีกตัวนึงค่ะ ลบกับศูนย์บวกด้วยแปดร้อยบวกด้วยศูนย์ค่ะ แล้วเราก็จะกระจายลบเข้าไปในวงเล็บที่สองนะคะ อย่าลืมนะคะว่า แล้วเราก็จะกระจายเข้าวงเล็บไปในวงเล็บ แล้วเราก็จะกระจายลบเข้าไปในวงเล็บที่สอง อย่าลืมนะคะว่าค่าทั้งหมดตรงนี้จะต้องหารด้วยค่า det ที่เราหารมาได้นะคะ เราทำการรวมพจน์และหารด้วยค่า det ของเราแล้วจะได้ค่า ไอ หนึ่ง ออกมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสี่สอง แอมป์ค่ะ และเราจะทำแบบนี้กันแบบนี้ทั้ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม ค่ะ เราจะเอาค่าแมทริกซ์ค่า E นะคะ มาแทนในคอลัมน์ที่ สอง เพราะว่าเราต้องการหาค่า ไอ สอง นะคะ เราจะแทนที่เข้าไปในคอลัมน์ที่ สอง แล้วตรงนี้ก็จะเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้กับตรงคอลัมน์ที่ สอง คือค่าเดียวกัน เราจะแทนที่เข้าไปทั้งคู่ จากนั้นก็ทำการคูณเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะออกมาเป็น ศูนย์ ลบ แปดสิบ บวก ศูนย์ ลบกับ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก เก้าร้อย นะคะ แล้วเราก็จะหารด้วยค่าเด็กของเราก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ แล้วเราก็จะคูณลบเข้าไป <coughs> ทั้งสมการนะคะ ค่าก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า แอมแปร์ค่ะ ค่าของ ไอ สาม นะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ ห้าร้อย ลบ ด้วยวงเล็บ ลบ เก้าสิบ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ค่ะ หารด้วย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ค่าที่ออกมาได้ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า แอมแปร์ค่ะ สรุปได้จากการคำนวณด้วยวิธีของ เค วี แอล นะคะ กระแส ไอ หนึ่ง ก็จะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่สอง แอมป์ ไอ สอง จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า แอมป์ค่ะ และ ไอ สาม ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าห้า แอมป์นั่นเองค่ะ